หน่วยการเรียนรู้สมาชิกประเทศอาเซียน
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้พบกับครูหวาน และครูปายอีกเช่นเคยนะคะ
เอ๊ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันนะ ถ้าอยากรู้แล้วไปฟังเพลงกันก่อนเลยค่ะ
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันขอบรั้วชนกันเป็นบ้านพี่เมืองน้อง ตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้านเรา เพราะบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์ร่วมกันแบ่งปันบรรเทาฝนรั่วฝนแล้งก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียน
ได้ยินอะไรบ้างคะ ค่ะ ได้ยินคำว่าประเทศไทย ลาว กัมพูชา พม่า เยอะแยะเลยใช่ไหมคะ เหล่านี้นะคะเราเรียกว่าประเทศอาเซียนนั่นเองค่ะ ประเทศอาเซียนจะมีสมาชิกประเทศอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ มาดูประเทศแรกเลยนะคะ นั่นก็คือประเทศไทยนั่นเองค่ะ ดูธงชาติของประเทศไทยนะคะ มีทั้งหมดอยู่ 3 สีค่ะ มีสีแดง สีขาว แล้วก็สีน้ำเงินนั่นเองค่ะ ส่วนดอกไม้ประจำชาตินะคะก็คือ ดอกราชพฤกษ์ค่ะเด็กๆ เอาล่ะ เราไปดูประเทศต่อไปกันเลยค่ะ ต่อมานะคะก็คือประเทศบรูไนนั่นเองนะคะเด็กๆ ไหนลองสังเกตดูธงของประเทศบรูไนสิคะ ว่ามีสีอะไรบ้าง มีสีเหลือง สีขาว แล้วก็สีดำใช่ไหมคะ แล้วก็มีตราสัญลักษณ์ของบรูไนอยู่ตรงกลางนั่นเองค่ะ ส่วนดอกไม้ประจำชาติของบรูไนนะคะ ก็คือดอกซิมปอนั่นเองนะคะเด็กๆ เอาล่ะไปดูประเทศต่อไปกันเลยดีกว่า ค่ะและนี่นะคะก็คือ สาธารณรัฐสหภาพเมียนมานั่นเองนะคะไหนเด็กๆลองสังเกตดูธงสิคะ ใช่แล้วค่ะธงของเมียนมานะคะ ก็มีสีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีแดงนะคะ แล้วก็มีรูปดาวสีขาวอยู่ตรงกลางนั่นเองค่ะ ส่วนดอกไม้นะคะก็คือดอกประดู่ค่ะ มีสีเหลืองๆเป็นช่อๆแบบในภาพเลยนะคะ เอาล่ะไปดูอันต่อไปกันเลยดีกว่า ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ประเทศสาธารณรัฐอินโดนีเซียนั่นเองค่ะเด็กๆไหนเด็กๆลองสังเกตดูสิคะธงของอินโดนีเซียมีสีอะไรบ้าง ค่ะ มีสีแดงแล้วก็สีขาวนั่นเองนะคะ ส่วนดอกไม้ประจำชาติอินโดนีเซียนะคะก็คือ ดอกกล้วยไม้ราตรีค่ะ มีสีขาวๆสวยมากเลยนะคะเด็กๆ ค่ะ ต่อมานะคะก็คือประเทศสาธารณรัฐสิงคโปร์นั่นเองค่ะ ไหนเด็กๆลองสังเกตดูสิคะ ลองดูธงของสิงคโปร์สิคะ ใช่ค่ะ มีสีแดงแล้วก็สีขาว มีรูปพระจันทร์เสี้ยวแล้วก็ดาวทั้งหมดกี่ดวงคะ 5 ดวงใช่ไหมคะ ส่วนดอกไม้นะคะก็คือดอกกล้วยไม้แวนด้าค่ะ เด็กๆดูตามภาพเลยนะคะ สวยไหมคะเด็กๆ งั้นเราไปดูประเทศต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะก็คือประเทศราชอาณาจักรกัมพูชานั่นเองค่ะ ดูธงของกัมพูชานะคะ ก็จะมีสีแดงกับสีน้ำเงินใช่ไหมคะ แล้วก็มีรูปสัญลักษณ์ของประเทศกัมพูชาอยู่ตรงกลาง ส่วนดอกไม้ประจำชาติกัมพูชานะคะก็คือ ดอกลำดวนค่ะ เด็กๆลองพูดตามนะคะ ดอกลำดวน ใช่แล้วค่ะ มีสีเหลืองใช่ไหมคะ ตามภาพเลยนะคะ เอ๊ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ประเทศอะไรกันนะ ประเทศนี้นะคะก็คือประเทศสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามนั่นเองนะคะไหนเด็กๆลองสังเกตดูธงของเวียดนามสิคะว่ามีสีอะไร ค่ะมีสีแดงนะคะ แล้วก็มีรูปดาวอยู่ตรงกลางนะคะ ดาวมีสีเหลืองค่ะ ส่วนดอกไม้ประจำชาติเวียดนามนะคะ ก็คือดอกบัวค่ะ เด็กๆดูตามภาพเลยนะคะ ต่อมานะคะก็คือประเทศฟิลิปปินส์นั่นเองค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูธงสิคะว่ามีสีอะไรบ้าง มีสีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีขาวนะคะ ตรงสีขาวนะคะจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ มีพระอาทิตย์อยู่ตรงกลาง แล้วก็มีดาวเล็กๆนะคะ 3 ดวงนะคะ อยู่ตรงมุมของสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ ส่วนดอกไม้ประจำชาตินะคะก็คือ ดอกพุดแก้ว ค่ะและนี่นะคะก็คือประเทศมาเลเซียนั่นเองค่ะ เด็กๆลองดูสิคะว่ามีสีอะไรกันบ้าง มีสีแดง สีขาว แล้วก็สีน้ำเงิน แล้วก็สีเหลืองใช่ไหมคะ ลองสังเกตที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าสีน้ำเงินนะคะ ตรงมุมซ้ายเลย จะมีรูปพระจันทร์เสี้ยว แล้วก็มีตราสัญลักษณ์ของประเทศมาเลเซียอยู่นะคะ ส่วนดอกไม้นะคะก็คือ ดอกผู้ระหงค่ะเด็กๆ และประเทศสุดท้ายของเรานะคะก็คือ ประเทศลาวนั่นเองนะคะเด็กๆ ไหนลองดูสิคะว่าธงของลาวมีสีอะไรบ้าง ค่ะ มีสีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีขาวใช่ไหมคะ ตรงสีน้ำเงินนะคะ ก็จะมีวงกลมสีขาวอยู่ตรงกลางนะคะ ส่วนดอกไม้ประจำชาตินะคะก็คือ ดอกจำปาลาวนั่นเองค่ะเด็กๆ ลองสังเกตดูในภาพเลยนะคะ
หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้กับครูปายในเรื่องของชื่อประเทศธงชาติของประเทศสมาชิกอาเซียนของเรา รวมถึงดอกไม้และต้นไม้ประจำชาติอาเซียนแล้ว ต่อไปจะไปเรียนรู้กับครูหวาน จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ สัญลักษณ์ตราแผ่นดินของสมาชิกประเทศอาเซียน
นี่ก็คือสัญลักษณ์ตราแผ่นดินของประเทศไทยค่ะ นั่นก็คือตราครุฑนั่นเอง และ 2 ประเทศบรูไน นี่ก็คือตราสัญลักษณ์ของประเทศบรูไนนะคะ ก็จะมีพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว ปีกนก และมีรูปมือค่ะ ต่อไปค่ะ ประเทศเมียนมา ก็จะมีรูปดาวอยู่ด้านบนเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูประเทศต่อไปเลยค่ะ ประเทศอินโดนีเซีย ก็จะมีรูปควายป่า ต้นไทร รวงข้าว ดอกฝ้าย แล้วก็ สร้อยทองใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูประเทศต่อไปเลยค่ะ ประเทศสิงคโปร์ ก็จะมีสิงโต แล้วก็มีเสือ มีโล่สีแดง แล้วก็มีดาว 5 ดวง แล้วก็มีพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวค่ะ และ 6 กัมพูชา และต่อไปประเทศที่ 7 นี่คือเวียดนามค่ะ ก็จะมีดาวเหมือนกันเลย แต่ว่าแต่ละประเทศก็จะมีสัญลักษณ์ตราแผ่นดินที่แตกต่างกันนะคะ ประเทศที่ 8 ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ จะมีสีเหมือนกับธงชาติ ต่อไปประเทศที่ 9 ประเทศมาเลเซีย ก็จะมีเสืออยู่ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยใช่ไหมคะ ประเทศต่อไป ประเทศที่ 10 นี่คือสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ ก็จะมีรวงข้าวทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆกับการเรียนรู้เรื่องตราสัญลักษณ์แผ่นดินของแต่ละประเทศอาเซียน มีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ และต่อไปเราจะไปเรียนรู้เรื่อง สัตว์ประจำชาติของสมาชิกประเทศอาเซียนค่ะ
เรามารู้จักสัตว์ประจำชาติของประเทศอาเซียนกันนะคะ 1. ประเทศบรูไน เสือโคร่ง สัตว์กินเนื้อขนาดใหญ่ นอกจากจะได้รับเลือกให้เป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศพม่าแล้ว ยังถูกเลือกให้เป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศบรูไนอีกด้วย โดยลักษณะทางภูมิศาสตร์ของประเทศบรูไน ซึ่งมีภูเขาและป่าไม้อยู่เป็นจำนวนมาก มีประชากรไม่หนาแน่น สัตว์ป่าจึงไม่ถูกรบกวน จึงสามารถพบเสือโคร่งสายพันธุ์เอเชียจำนวนมาก และได้ถูกเลือกให้เป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศบรูไนในที่สุด 2. ประเทศกัมพูชา กูปรีหรือโคไพร เป็นสัตว์จำพวกกระทิงหรือวัวป่าชนิดหนึ่ง เป็นสัตว์กีบคู่ตัวโต โคนขาใหญ่ ปลายหางเป็นพู่ขน กูปรีถูกประกาศให้เป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศกัมพูชา โดยสมเด็จเจ้านโรดมสีหนุ อดีตกษัตริย์ของกัมพูชา นอกจากกูปรีจะเป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศกัมพูชาแล้ว ยังพบว่ากูปรียังเป็นส่วนหนึ่งของตราสัญลักษณ์ของมูลนิธิคุ้มครองสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์อีกด้วย 3. ประเทศอินโดนีเซีย มังกรโคโมโด เป็นสัตว์โบราณตระกูลตัวเงินตัวทองชนิดหนึ่ง มีขนาดใหญ่มาก เมื่อเทียบกับสัตว์ในตระกูลเดียวกัน พบได้เฉพาะในประเทศอินโดนีเซีย บริเวณเกาะโคโมโด ลินดา ฟลอเรส และกิลิโมตัง เป็นสัตว์ที่มีนิสัยดุร้ายกว่าเพื่อนร่วมสายพันธุ์ ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง และด้วยความที่สามารถพบเห็นได้เพียงแห่งเดียวในโลก ในประเทศอินโดนีเซียเท่านั้น มังกรโคโมโดจึงถูกเลือกให้เป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศอินโดนีเซีย 4. ประเทศลาว ช้างเป็นสัตว์ประจำชาติลาวเช่นเดียวกับประเทศไทย ประเทศและประชาชนลาวเองนั้น มีความผูกพันกับช้างมาตั้งแต่อดีตเช่นเดียวกับประเทศไทย และที่ตั้งของประเทศสปป.ลาวในปัจจุบันนั้น ในอดีตมีชื่อเรียกว่าอาณาจักรล้านช้าง ใช้ช้างในการทำศึกสงคราม และในการใช้แรงงานเช่นเดียวกับประเทศไทยของเราทุกประการ ซึ่งด้วยสาเหตุนี้จึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมช้างจึงถูกเลือกให้เป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศลาว 5. ประเทศมาเลเซีย เสือโคร่งมาลายู เป็นสัตว์ตระกูลเสือโคร่งที่มีลักษณะเฉพาะ มีขนาดใหญ่ และมีความแข็งแรงมาก พบมากทางภาคกลางของประเทศมาเลเซีย และสามารถพบได้ในป่าดิบชื้นของประเทศ นอกจากเสือโคร่งมาลายูจะเป็นสัตว์ประจำชาติของมาเลแล้ว ยังปรากฏอยู่ในตราสัญลักษณ์ของประเทศ และเรานิยมเรียกคนมาเลและทีมกีฬาของมาเลเซียว่าทีมเสือเหลืองอีกด้วย ซึ่งคำว่าเสือเหลืองหมายถึงเสือโคร่งมาลายูนั่นเอง 6. ประเทศฟิลิปปินส์ ควายในประเทศฟิลิปปินส์นั้นถูกนำมาใช้แรงงานเหมือนในประเทศเวียดนาม ทั้งแรงงานในด้านเกษตรกรรม และด้านการชักลากของหนัก ดังนั้นคนฟิลิปปินส์จึงมีความผูกพันกับควายมากเป็นพิเศษ และควายได้ถูกเลือกให้เป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศฟิลิปปินส์ด้วยเหตุผลนี้เอง 7. ประเทศสิงคโปร์ ประเทศสิงคโปร์เดิมมีชื่อว่าเมืองสิงหปุระ ซึ่งหมายถึงเมืองแห่งสิงโต แต่ไม่มีรายงานการพบสิงโตอยู่ตามธรรมชาติในประเทศสิงคโปร์เลย เนื่องจากเป็นประเทศที่ไม่มีป่าไม้ หรือทุ่งหญ้าซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของสิงโต มีแต่เรื่องเล่าที่ว่ามีผู้เคยพบเห็นสัตว์ที่มีรูปร่างคล้ายสิงโตอยู่บนดินแดนแห่งนี้เท่านั้น แต่กระนั้นสิงโตก็ยังได้รับเลือกให้เป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศสิงคโปร์ 8. ประเทศไทย ช้างเป็นสัตว์ประจำชาติไทย เช่นเดียวกับประเทศลาว ประเทศและประชาชนชาวไทยเองนั้น มีความผูกพันกับช้างมาตั้งแต่อดีต เช่นเดียวกับประเทศลาว ในอดีตมีชื่อเรียกว่าอาณาจักรล้านช้าง ใช้ช้างในการทำศึกสงคราม และในการใช้แรงงานเช่นเดียวกับประเทศลาว เหตุนี้จึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมช้างจึงถูกเลือกให้เป็นสัตว์ประจำชาติไทย 9. ประเทศเวียดนาม ประเทศเวียดนามเป็นประเทศที่ปลูกข้าวรายใหญ่ประเทศหนึ่งของโลก และการปลูกข้าวของชาวเวียดนามนั้น ยังนิยมใช้ควายในการไถนาอยู่ ดังนั้นวิถีชีวิตของคนเวียดนามจึงผูกพันกับควายมากกว่าสัตว์ชนิดอื่น โดยที่ควายนั้นจะสามารถพบเห็นได้ทั่วไปในประเทศเวียดนาม เช่นเดียวกับประเทศไทย ในสมัยที่ยังนิยมใช้ควายไถนานั่นเอง ดังนั้นควายจึงถูกยกขึ้นเป็นสัตว์ประจำชาติเวียดนาม 10. ประเทศพม่า เสือโคร่งนั้นเป็นสัตว์กินเนื้อตระกูลแมวที่มีขนาดใหญ่ที่สุด มีความดุร้าย ว่องไว สามารถวิ่งได้เร็ว ว่ายน้ำเก่ง ปีนต้นไม้ได้ คล่องแคล่ว พบได้ทั่วไปในทวีปเอเชีย และพบมากในป่าของประเทศพม่า ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของประเทศพม่าได้เป็นอย่างดี ดังที่มีผู้กล่าวไว้ว่า เสือคือดัชนีวัดความอุดมสมบูรณ์ของป่า ดังนั้นเสือจึงถูกเลือกให้เป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศพม่า
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สัตว์ของแต่ละประเทศอาเซียน มีสัตว์ตัวไหนบ้างเอ่ย ที่เด็กๆชอบเป็นพิเศษ เยอะแยะเลย ต่อไปเราจะไปเรียนเรื่องสุดท้ายของวันนี้กันแล้วนะคะ นั่นก็คือเรื่องเพลงชาติของประเทศสมาชิกอาเซียนนั่นเองค่ะ
เพลงชาติไทย
ชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้ รักสามัคคี ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สยามเมือง งานเป็นชาติทะเล พระนามประเทศไทยทวีวิชัยชโย
2. เพลงชาติบรูไน 3. เพลงชาติเมียนมา 4. เพลงชาติอินโดนีเซีย 5. เพลงชาติสิงคโปร์ 6. เพลงชาติกัมพูชา 7. เพลงชาติเวียดนาม 8. เพลงชาติฟิลิปปินส์ 9. เพลงชาติมาเลเซีย 10. เพลงชาติสาธารณรัฐประชาชนลาว
เด็กๆ ก็ได้รู้จักสัญลักษณ์ตราแผ่นดิน สัตว์ประจำชาติ และเพลงชาติของประเทศสมาชิกอาเซียนกันไปแล้ว วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมเล็กๆ น้อยๆ มาให้เด็กๆ ทำกันด้วยค่ะ โดยคุณครูจะให้เด็กๆ เขียนตามรอยประ และระบายสีสัญลักษณ์ต่างๆ ของประเทศไทยให้สวยงามนะคะ อย่าลืมประเมินตนเองและถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูปายและครูหวานขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ค่ะ